เกม Cpch chanal เอง ซึ่งในวันนี้ครับเราก็จะมาเล่น สุ่มบทบาท นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันในเกมดีกว่า ไม่โหด
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
เป็นลูกเรือ โอ้ ไปครับผม ไอ้ไฟดับ เออเราเป็นลูกเรือธรรมดา ซึ่งเราก็จะมีการประกาศนักล่าค่าหัวที่สามารถหุ่นนั้นเตอร์ไว้จะทำผลเนาะ ไปครับผม
ทุกคนชมพูเป็นตะกะ ชมพูเป็นตะกะเชื่อเรา
เหรอ
เป็นตะกะ ชมพูมันกำลังจะกินเราแล้วเรา ถ้าชมพูไม่ได้เป็นตัวกลางโหวตเราได้เลย โอเค
ประเทศอะไรไม่รู้เลย ประเทศอะไรสีม่วงนะไม่รู้เลย
เฮ้ยเจ๊กไม่รู้อะไร
ผมเป็นไวครับ
ก็ใครเป็นก็ชอบเรา
ผมเป็นไวแจ็คครับ
ชอบเอาผลประโยชน์คนอื่นไปทำผลประโยชน์ตัวเองไม่ชอบเลยแบบนี้ ปวดน้ำเงินไปเถอะ
ได้ครับ
กวนตีนมากเลย โหวตน้ำเงินไปเลยโหวตน้ำเงิน
ก็ไปใส่
โหวตน้ำเงิน ทุกคนโหวตน้ำเงิน
มั่นใจเหรอครับ เดี๋ยวผมจะโหวตมาดู
เออเราไม่มีอะไร อ้าว
บอกหลักฐานมาก่อนครับ หลักฐาน
เงินสีแดง
หลักฐานไม่มี
เราพูดผิดโหวตสีแดงไม่ใช่น้ำเงิน ถ้าแดงแล้วเกมไม่จบ
แล้วมันเป็นตัวอะไร มันเป็นตัวอะไร
ถ้าแดงไม่แล้วเกมไม่จบโหวตเราต่อ
สีน้ำเงินเป็นไม่เชื่อลองโหวตมาดู
แดงไป แดงแล้วเกมจบทันทีเพราะฆาตกรตายไปหนึ่งตัวแล้ว
ที่อ่ะ ติดโลก
แดงไปแดง ถ้าแดงแล้วเกมไม่จบเรารับผิดชอบเอง
โอ้ยไม่เกือบแล้วเอ้าชนะเย้
ตอบเอา
ทุกคนกดให้ผมสิ
เรื่องอะไร
ทุกคนมาดิ
ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อในซุมบทบาท
กะไม่ได้
เอาเป็นโรอะไรนะก็ได้ที่ไม่ใช่ลูกเรือธรรมดา เป็นโรอะไรก็ได้ เป็นโรอะไรก็ได้
ว้าว สิ่งที่เห็นอาจจะไม่จริงก็ได้
เป็นสปาย เอ๊ะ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  หวัดดี ฮึบอุ้ยลืมไปสปายมันเป็น ฮึบโอ้โห ซึ่งสปายมันเข้าไม่ได้ เป็นพื้นที่มันเข้าไม่ได้ ฮึบมาแปลงร่างจากตรงนี้ โอเค เยี่ยมยอดฉลาดจริง
อีสัตว์
มองหน้าโอเค
ตัวแฝงแบบไหน
อุ๊ปส์ สายเกินไปแล้วที่จะคิดออกตอนนี้